สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ มีหลายข่าว ที่น่าสนใจนะฮะที่เราจะได้คุยกันในวันนี้นะครับ เมื่อวานนี้คงได้รู้กันไปแล้วนะฮะเรื่อง อู่ตะเภานะครับตกลงก็ถอยนะฮะ นี่ครับมติชนก็พาดหัวข่าว ปูสั่งถอย ดีกว่าไม่เอาดีกว่า รอเปิดสภาถกอู่ตะเภา ปูสั่งถอยบนเสียดายพับแผนนาซาครม.ก็ผวาพิษการเมืองนะครับ ก็ส่งคุณปึ้งไปเคลียร์ใจกับอเมริกา ก็ถอยแล้วฮะถอยเราก็ต้องรอ ดูตอนที่เขาเปิดประชุมสภาแหละครับว่า มันจะเป็นยังไงบ้าง นะฮะ ข้อมูลต่างๆที่เขาจะเอามาชี้แจงแถลงกัน ส่วนการเมืองอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับที่จะเป็นประเด็นที่จะคุยกันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ เรื่องแรกเนี่ยคงเป็นเรื่องของการไปศาลโลกนะครับ ของนี่ฮะคณะนปชนะครับ ถามว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ฮะ เนี่ยในภาพนี้เป็นคุณธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานนปชและนายโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัม ทนายความนปชพร้อมคณะนะครับถ่ายรูปร่วมกันหน้าศาลอาญาระหว่างประเทศกรุงเฮกเนเธอร์แลนด์ ก่อนชี้แจงศาลกรณีการเสียชีวิต เก้าสิบแปด ศพจากเหตุสลายการชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงฮะ ควรไปหรือไม่ควรไปเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมศาลโลกควร มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวในประเทศไทยหรือไม่หรือว่าศาลในประเทศไทยในความคิดของท่านไม่ได้รับไม่ได้ให้ความยุติธรรมจึงต้องไปศาลโลกศาลอาญาระหว่างประเทศอะไรเนี่ยครับเดี๋ยวร่วมแสดงความคิดเห็นกัน นะฮะอีกเรื่องนึงนะครับคุณผู้ชมครับคงเป็นเรื่องนี้ฮะ พอนี้เขาไปศาลโลกใช่ไหมฮะมูลเหตุที่เขาไปศาลโลกเนี่ย ก็มาจากนี่แหละฮะทบมั่นใจบริสุทธิ์ไม่ได้ยิงหกศพโยนศาลสรุปคดีชี้เป็นสิทธิ์แม่น้องเกดร้องศาลโลกคือกองทัพเนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำร้ายประชาชน จะถามคุณผู้ชมนะฮะว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคิดว่าไอเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพทำร้ายประชาชนหรือไม่หกศพที่วัดปทุมวนารามเนี่ยครับ เขาก็เริ่มที่จะ เอ่อ เรียกว่าอะไรดีนะไขข้อคดีฮะ ไต่สวนทีละ step step กว่าจะเสร็จปีหน้าโน่น แต่หลักฐานที่เขาบอกมาคือว่าไอ้หัวกระสุนเนี่ยฮะมันเป็นหัวกระสุนที่อาวุธเนี่ยใช้ ในราชการเท่านั้น ข่าวว่ามางี้นะครับ แต่มันก็เป็นที่น่าสงสัยของฝ่ายที่เขา รู้สึกกินแหนงแคงใจคือว่าไอ้กระสุนที่ใช้ในกองทัพใช้ในราชการเท่านั้นน่ะถามว่าทุกวันนี้มันมีเยอะทั่วประเทศหรือเปล่า เออ ปืนอาก้าปืนอาม่าปืน เอ็ม สิบหก ยิงกันได้ ทั่วไปมันก็เป็นกระสุนที่ใช้ในกองทัพทั้งนั้นนะฮะ ก็อยู่ที่คุณผู้ชมครับจะถามคุณผู้ชมนะฮะคิดว่ากองทัพทำร้ายประชาชนหรือไม่ เออวันนี้เราคอการเมืองล้วนๆนะฮะเพราะวันนี้เป็นวันของขาเก่าที่โทรกันประจำ คอการเมืองล้วนๆนะฮะก็คุณผู้ชมที่เขาติดตามชมรายการทุกวันเนี่ยบางท่านที่ไม่เคยโทรเนี่ยเขาก็บอกก็ชอบฟังขาเก่า สนทนา เรื่องราวข่าวสารแล้วก็เหตุการณ์บ้านเมืองของเราเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นขาเก่าก็เตรียมตัว นะฮะให้ ภรรยาออกไปข้างนอกเพื่อตัวเองจะได้กดโทรศัพท์ <laughs> หรือให้สามีออกไปข้างนอกเพื่อตัวเองจะได้กดโทรศัพท์ <laughs> นะครับ ส่วนข่าวทั่วไปนะครับคุณผู้ชมฮะตอนแรกอยากคุยเรื่องนี้เหมือนกันแต่ก็ เป็นเรื่องส่วนตัวของดารานักร้องเขานะฮะแต่แบบก็ชื่นชมครับ คุณเจสันยังฮะ บวชไม่สึก เขาเพิ่งมั่นนะครับ เขาเพิ่งมั่นไปเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมก็คือไม่กี่เดือนเองฮะมีนาเมษาพฤษภามิถุนา สามสี่ เดือน แล้วเขาก็บวชนะฮะแล้วก็เกิดซึ้งในรสพระธรรม จนประกาศบวชไม่สึก ก็เลยทำให้แฟนสาวตัดสินใจขอถอนมั่นเพื่อให้พระเจสันในไร้ห่วงเดินหน้าเข้าสู่โลกแห่งธรรมอย่างเต็มที่ ไทยรัฐนี่ก็พาดหัวข่าวเลยนะครับ นี่ฮะช็อกแฟนสาวโรตี คือแฟนสาวคุณเจสันเนี่ย แกเป็นลูกครึ่งอินเดียนะฮะได้ข่าวว่าพาดหัวข่าวโรตีไม่ได้ขายโรตีแต่อย่างใดนะฮะถอนมั่นพระเจสันยังไม่สึก นักร้องดังเนี่ยขอบวชตลอดชีวิต เออการที่คนเราจะตัดสินใจบวชตลอดชีวิตนี่มันเป็นเรื่องที่ ที่ไม่ง่ายนะครับคุณผู้ชมฮะ ยอมรับว่าไม่ง่าย ตอนผมบวชนั่นผมก็ยังมีความรู้สึกอยากสึก <laughs> เขาบอกว่ามนุษย์ที่จะบวชตลอดชีวิตได้น่ะต้องตัดคำคำเดียวออกไปจากโลกฮะคือคำว่าอยากฮะ กิเลสเท่ากับคำว่าอยาก ทุกวันนี้เราอยากทุกอย่างฮะเราก็ถึงจำเป็นที่จะต้องทำงานหาเงินเพื่อเสริมสร้างความอยากที่เราต้องการแต่เมื่อเราหมดสิ้นความอยากแล้ว เราก็ควรที่จะปลีกวิเวกไปศึกษาพระธรรมปฏิบัติอย่างจริงจังพระเจสันเนี่ยจะไปวัดป่าห้วยส้มสุขจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ เออ แหมอนุโมทนาด้วยจริงๆครับ เรา ซึ่งยังคงมีความอยากอยู่ก็ต้องนั่งวิจารณ์การเมืองกันต่อไปฮะคืออยากพูดอยากคุยอยู่ <laughs> ถ้าเกิดว่าเป็นพระนักปฏิบัติแล้วเนี่ยอาจจะหมดสิทธิ์เพราะจะต้องไปนั่ง กรรมฐานอยู่ในป่าใช่ไหมฮะคือ คือพระเนี่ยเขาจะมีสองสายไงคือสายพัฒนากับสายปฏิบัติพัฒนานี่ก็คือมีหน้าที่นั่นแหละครับสืบสาน พุทธศาสนาทอดกฐินทอดพระป่า ดูแลวัดสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างศาลาฮะอีกสายนึงคือสายปฏิบัตินะครับก็คือเข้าป่าปฏิบัตินั่งสมาธินั่งกรรมฐานนะ ถ้าเกิดว่า พระเป็นสายปฏิบัติทั้งหมด ก็จะไม่มีพระพัฒนาก็จะไม่มีวัดให้ญาติโยมได้เข้าไปเพราะพระก็จะนั่งกรรมฐานหลับกันหมด แต่ถ้าพระเป็นนักพัฒนาทั้งหมดใช่ไหมฮะก็จะไม่มีพระสายปฏิบัติให้เราได้เรียนรู้ว่าเออสมาธิเนี่ยคืออะไรขั้นที่สูงสุดกว่าสมาธินั่นคืออะไรนะครับก็ขออนุโมทนาพระเจสันยังด้วย นะฮะขอให้ ความตั้งใจนั้น เดินทางไปสู่จุดหมายสูงสุดที่ต้องการครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับคุณผู้ชมฮะ ได้ข่าวกันไหมครับฆ่า ยัดถังนะฮะนี่เป็นหัวข่าวของเดลินิวเลย ผมไม่ชอบภาพศพฮะ เลยไม่นำออกมาให้ดูแต่ หัวข่าวฮะเร่งคลายปมฆ่ายัดถังตัดตอนแก๊งแสบโกงสอบตำรวจ เขาคาดว่าจะเป็นนายวิบูลย์ศักดิ์แสนจักรนะฮะหนึ่งในผู้ต้องหากระบวนการโกงสอบนายสิบตำรวจโดนฆ่าตัดตอน ตอนนี้ก็กำลังเช็ค ดี เอ็น เอ ของพ่อกับแม่นะครับ ว่าใช่ลูกชายหรือไม่ที่อยู่ในถังเนี่ยฮะเพราะไปพัวพันกับคดี อืม เพราะถ้าเกิดว่านายคนนี้ไม่ตายเราจะได้รู้ว่าหัวโจกนายใหญ่เนี่ยคือใครอืมประเทศนี้ ยังไงก็อย่าให้มันถึงขนาดเม็กซิโกนะฮะคนค้ายาเสพติดเดี๋ยวยิงตำรวจ <laughs> ส่วนไอ้คนนี้เนี่ยนะฮะก็ เนี่ยนะ สมควรโดนประหารชีวิตนะ ทำยังไงให้ให้ กฎหมายไทยเนี่ยมันเข้มแข็งนะครับเนี่ย ไอ้คนนี้นะฮะนายสุรศักดิ์สุวรรณโชติเนี่ยฮะที่แสดงท่าชิงทรัพย์นางสาวสมิธมิเชลลิซาเบธขณะให้ปากคำผบตรนะฮะ แล้วไอ้คู่นี่ก็นั่งอยู่ด้วยเนี่ยจะทำยังไงให้ให้ให้กฎหมายมันเด็ดขาดคือ คือพอชั้นต้น ใช่ไหมฮะอุทธรณ์ฎีกา แล้วก็หลุด แล้วก็ออกมา ยิ่งวันก่อนเนี่ยจำได้ไหมที่เราได้นำเสนอข่าวว่าไอ้ ไอ้มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับที่มันจะ กระทำไม่ดีไม่ร้ายกับเด็กสิบขวบแล้วแท็กซี่ไปช่วยอ่ะ แล้วมันยังชี้หน้าด่าแท็กซี่นะฮะบอกอย่าให้กูได้ออกไปนะถ้ากูออกไปกูจะเชือดคอมึง เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมฮะจะทำยังไงให้คนพวกนี้ มันหลาบจำ ถ้ามันไม่หลาบจำก็ให้มันหายไปจากโลกเพราะว่าวันก่อนเนี่ยนะผม อ่านข่าวเนี่ยเมื่อเช้าสิไม่ใช่วันก่อนประทานโทษนะดูข่าวอ่ะที่นักนักศึกษาไทยอายุยี่สิบสามปีครับ ถูก จับที่เวียดนามข้อหาค้ายาเสพติดนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ถูกตัดสินประหารชีวิตเลยครับ เกฎหมายของเขาเด็ดขาดมากๆของเรานี่นะ ค่อยเป็นค่อยไป <laughs> ส่วนคนนี้ฮะเมื่อวานนี้ก็เป็นข่าวเหมือนกันจตุพรพรหมพันธ์ เขาข้องใจสามข้อ ไปยื่นหนังสือถึงตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะกรณียื่นเรื่องให้เพิกถอนการประกันตัว ก็มาตามทีละสเต็ปครับ หลายฉบับเขาก็บอกแล้วฮะ อันแรกก็เช่น ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยจตุพรสิ้นสภาพสองศาลรัฐธรรมนูญก็รับคำร้องให้รัฐสภาชะลอมติ การลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามนะฮะสามปปชชี้มูลยงยุทธพิชัยดิษฐ์ มีความผิดกรณีสนามกอล์ฟอันพายผู้ตรวจการแผ่นดินฟันธงณัฐวุฒินลินีผิดจริยธรรมไม่เหมาะสมดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ห้าอัยการสูงสุดสรุปดำเนินคดีพันโททักษิณ เรื่องปล่อยกู้แบงก์กรุงไทยหกกกตควักใบแดงน็อกเก่งการุณ เจ็ดสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญยื่นคำร้องถอนคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราวตู่จตุพร แปดเก้าสิบจะเป็นอะไร <laughs> เตรียมเตรียม เตรียมติดตามครับ ฝ่ายที่สนับสนุนรัฐบาลก็หนาวครับว่าแปดเก้าสิบจะเป็นอะไรฝ่ายที่ไม่สนับสนุนรัฐบาลก็บอก กูจะคอยดู <laughs> แปดเก้าสิบจะเป็นอะไรจะ จะสะใจเหมือนหนึ่งถึงเจ็ดหรือไม่นะฮะส่วนท่านที่สนับสนุนรัฐบาลนี่ก็ เขาปล่อยตัวนี่ครับ ได้อิสรภาพ ในภาพนี้เป็นลูกสาวของหนึ่งในสิบสามผู้ต้องขังคดีวางเพลิงเผาศาลากลางจังหวัดมุกดาหารฮะ ก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวรัฐบาลช่วยหาหลักทรัพย์ประกันตัวรายละสองล้าน เขาเป็นผู้สนับสนุนรัฐบาลนะครับรัฐบาลก็เลยต้องหาหลักทรัพย์ประกันตัวให้เขาเนาะ เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงคุณผู้ชมฮะนี่นี่นี่เมื่อเช้าดูข่าวตรงนี้ก็มีจริงๆด้วยเล็กๆนี่ฮะให้ดูเล็กๆเนี่ย ยวนสั่งประหารนักศึกษาสาวไทยขนยาบ้าสามกิโลเข้าประเทศฮะ เขาเด็ดขาดจริงๆนะครับ อายุ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปีเองนะฮะตัดสินใจ อยากได้สตางค์ครับอืมนะ ส่วนอย่างอื่นนะครับคุณผู้ชมฮะ นี่คุณ ไก่อูเอกเอกนี่ฮะข่าวจากเดลินิวบอกยันไม่ปลดไก่อูพ้นโฆษก คือมันมีข่าวลือเพราะว่าคนที่ออกมาแถลงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น ผู้พันเบิร์ตนะฮะช่วงนี้ และอีกคนนึงอ่ะ <laughs> ชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> เป็นผู้ช่วยโฆษกเป็นรองโฆษกพันเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกกองทัพบกเนี่ยออกมาแถลง นี่พอพอ สำนักข่าวลือเขาไม่เห็นเสไก่อูคนดังเนี่ยนะฮะที่จะเห็นหน้าบ่อยมากช่วง กระชิบไม่ใช่กระชิบฮะกระชับพื้นที่เสื้อแดงตอนนั้นแหละครับคนนี้จะโผล่หน้ามาตลอด สมัย นั่นนะฮะเอ่อ อะไรนะเขาย่อว่าอะไรนะผมลืมแล้วอะ <laughs> ไม่ใช่สปพสอะไรสักอันหนึ่งอะ นั่นแหละครับคนนี้จะโผล่มาบ่อย ก็เลยข่าวบอกว่าน้อยใจไม่ได้นายพล เลยเลยไม่มาทำงานเนี่ยผบ.ทบ.ก็ยันไม่ปลดนะฮะแล้วก็แจงขึ้นนายพลต้องมีรุ่นงานนี้นี่ เสียรังวัดเหมือนกันนะพอมีข่าวอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนสมมติว่าถ้าเกิดเสไกอูเขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นอะไรเลยคือเขาไม่ได้ ไม่ได้น้อยใจว่าจะขึ้นนายพลอะไรเลยแต่พอข่าวออกมาอย่างนี้เนี่ยกลายเป็นเหมือนเขาน้อยใจขึ้นมาเนี่ยโอ้โหผมว่าเนี่ยฮะก็อย่างว่านะครับเมื่อ ตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ฝั่ง รัฐบาลยุคนั้นใช่ไหมฮะคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็ย่อมไม่ชอบหน้าเป็นธรรมดาเวลาออกทีวีคนที่อยู่ฝั่งเสื้อแดงก็จะปา มะเขือเทศใส่ คนที่อยู่ฝั่งรัฐบาลในพิสิทธิ์ตอนนั้นก็จะเอากล่องของขวัญวางไว้ให้หน้าทีวีฮะ นั่นมันก็มันก็เป็นอย่างนี้นี่เองการเมืองไทยเมื่อเวลาผ่านไปก็ขอให้ลืมกันสักที นะครับส่วนฟุตบอลคืนนี้นะครับคุณผู้ชมฮะก่อนเราจะเบรกแรกแล้วช่วงหน้านะฮะอย่างที่บอกในประเด็นนะครับ เราจะไปคุยกันเรื่องหกศพวัดปทุมกองทัพยืนยันไม่ได้ทำร้ายประชาชนคุณผู้ชมคิดเห็นยังไง เอ่อกองทัพทำร้ายประชาชนจริงหรือไม่ช่วงนั้นหรือหรือไม่ใช่กองทัพนะฮะแล้วก็เรื่องของนปช ที่เขาไปศาลโลกไปศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ฮะควรไปไม่ควรไปหรืออะไรยังไงนะครับวันนี้มีแต่เรื่องการเมืองฮะเพราะข่าวทั่วไปไม่รู้จะคุยอะไรครับคุณผู้ชมครับเพราะมันก็มีแค่เรื่องคนร้ายฆ่าแหม่มนะฮะเรื่องนาซาก็คุยกันหลายวันแล้วครับเรื่อง หลวงพี่เจสัน <laughs> เรียกน้องหลวงพี่ พระเจสันบวชไม่สึกนะครับหรืออย่างเรื่องโจรที่ลักรถของ ลูกชายพลเรือเอกสถิรพันธ์เนี่ยนะฮะก็จับได้เป็นคนสิงคโปร์ แล้วก็มีหวังเตะลาโลกนี่ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะบรมครู เลยนะเรื่องลำตัดนะครับก็มีแค่นี้นะข่าวทั่วไป ส่วนนี้ฮะคืนนี้เรา อดตลับขับตานอนกันครับสเปนกับโปรตุเกสฮะ รักใครชอบไก่ เชียร์ใครช่วยบอกผมด้วยฮะ รักพี่เสียดายน้องแท้ๆครับงานนี้ฮะ ไม่รู้ว่าสเปนเป็นเมียหรือว่าโปรตุเกสเป็นน้องเมียฮะไม่รู้ว่าให้ใครเป็นใครดี <laughs> เดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาคุยกันด้วยฮะเรื่องบอลขำๆครับเดี๋ยวช่วงนี้เบรกสักครู่หนึ่งครับ